สวัสดีครับผม พบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ผมมีเมนูดัดแปลงมาให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ไอ้น้ำปลาหวานใส่กุ้งเนาะ ผมจะลองใส่สูตรใส่ปลาแดกเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด มันจะจั่งซี้บ่ <laughs> มันจะพอขี้แตกบ่พี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งมันจะเป็นจั่งใดนะ สูตรใหม่ เออ สูตรใหม่เนาะ เอาใส่นี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่ย้านขี้แตกนะ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดผมว่า นี่ คนๆ ใส่กันเบิ่งนี่ มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่ง อุ้ย หอมแท้ละบัดนี้ หึ คือหอมแท้ละพี่น้อง ใส่ปลาแดกเข้าไปก็หอมต่วยๆ เอาโลดบาดนี้ หึ ว้าย ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด อื้อหือ ว่าอยากสิพากเลย แซ่บ มันมีหอมๆ นิดๆ ครับผม บ่ขี้แตกมื้อนี้ บ่ขี้แตกหมดแล้ว อื้อหือ หน้าตาสิบ่แม่นหยังนะครับผม แซ่บ แซ่บอีหลี ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง จะฮู้ว่าแซ่บอีหลี จองห้องน้ำไปเลย มื้อนี้ห้องน้ำนี่แม่นของผมล่ะมื้อนี้ ถ้าเบิ่งโลด บ่ไหวแล้วพี่น้อง แค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับผม บ่ไหวแล้ว